เพิ่มมิติให้รถหรูหราขึ้น
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ดูท้ายเนี่ยถ้าปิดโลโก้นึกว่าเบนซ์
สี่คู
อันนี้โหลดไปกี่นิ้วเฮีย
อุ้ยเยอะอยู่นะ
นิ้วเดียวสอดตอนนี้ fitment แบบโหสวยเป๊ะเลยนะเฮีย
ปิดหน้าต่างคนขับ
กำลังปิดหน้าต่างคนขับ
เปิดซันรูฟ
สวัสดีครับผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับเราอยู่กับเฮียสุวิทย์เหมือนเดิมสวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับผม
นะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับเราอยู่กันในรถ MG ห้า ครั้งที่แล้วเนี่ยเรามาถ่ายเป็น MG Extender ไปแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับชุดแต่งรอบคันทำให้รถเนี่ยดูเท่ขึ้นไปเยอะเลย
<laughs> ครับผม
นะครับแล้วก็คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าตัว MG ห้า เนี่ยเฮียก็จับใส่ชุดแต่งเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นรถในกระแส
กระแสแรงมาก
กระแสแรงครับกระแสแรงมากใช่ครับผม
นะครับ คันนี้นี่เป็นตัวท็อปไปเฮีย
คันนี้เป็นตัวท็อปเลยครับ
ตัวรูปแบบของคอนโซลดีไซน์ภายในแล้วเนี่ยดูหรูหรามากๆครับ
ก็คือว่าค่อยมาครบนะครับเบาะหนังด้วยครบแล้วสาย
เบาะก็เป็น two-tone
two-tone ครับผม
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเขาบอกว่า MG เนี่ยมีระบบสั่งการด้วยเสียงเท่ๆระบบเมียน้อยเป็นเมียน้อยเฮียไปแล้วใช่ไหม
<laughs> ระบบเมียน้อย <laughs> เมียน้อย
นะ <laughs> ครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็ทะเลาะกันได้
<laughs> ตัวนี้เนี่ยสามารถสั่งการด้วยเสียงด้วยอะไรได้บ้างเฮียแบบสั่งเปิดสั่งปิดอะไรได้บ้าง
ก็แค่กดปุ่มครับผม
ฉันกำลังรับฟัง
เปิดหน้าต่างคนขับ
โอเค หน้าต่างคนขับเปิด
โคตรเท่อะจริงๆอ่ะมันใช้ได้หลายฟังก์ชันใช่ไหมเฮียเปิดวิทยุก็ได้
เปิดวิทยุมีรถแอร์
รถแอร์ได้ด้วย
ครับผมมีซันรูฟมีหลายรายการอยู่ในการที่ก็คือเพื่อเราถึงบอกว่าเมียน้อยเนี่ยคือเราเราก็คือสั่งการได้ถ้าเมียหลวงก็คงสั่งไม่ได้
อืม อ๋อเฮียถึงเรียกเป็นเมียน้อยใช่ไหม
เมียน้อย
อ๋อเพราะเราสั่งเขาได้
สั่งได้
นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยตัวจอเขาเป็นขนาดสิบนิ้วนะครับหน้าจอทัชสกรีนแล้วก็จะมีจอแสดงข้อมูลของตัวรถเนี่ยเป็นขนาดเจ็ดนิ้ว
ครับ
นะครับพวงมาลัยนี่เป็นแบบ multifunction
โปรเวอร์ชันครับ
คอนโซลแอร์ต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับนี่
ใช่ครับ มีแอร์หลังด้วย
เออมีแอร์หลังด้วยนะสำหรับคันนี้เขาให้สเปคให้ฟังก์ชันมาเนี่ยครบครันมาก
ครบสเปคนี้ก็คือถ้าทั่วไปก็เป็นล้านอ่ะ
ๆเนาะ
อืมแต่นี่หลักหลักแสนประมาณเจ็ดแสน
โอ้โห คันนี้ราคาอยู่เท่าไหร่เฮีย
หกแสนแปดหมื่นเก้าพันครับ
หกแสนแปดหมื่นเก้าพันตัวท็อป
ตัวท็อปใช่ครับ
ที่ให้ฟังก์ชันมาครบๆแบบนี้
ครับผม
นะครับแล้วก็เครื่องยนต์เป็นเครื่อง
อืม
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้าครับผม
นะครับแรงม้ามาที่หนึ่งร้อยสิบสี่แรงม้า
สิบสี่แรงม้าแปด speed เกียร์ออโต้
อ่านะครับเป็นเกียร์ออโต้แปด speed ด้วยแล้วตัวคอนโซลกลางเนี่ยสวยด้วยนะนะครับอันนี้เรามาเปิดกันที่ภายในเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันดีกว่าว่าสำหรับคันนี้เนี่ยพอเฮียใส่ชุดแต่งแล้วเนี่ยสวยขนาดไหนแล้วมีอะไรบ้างนะครับโอเคไปดูกันครับแล้วตอนนี้เราอยู่กับภายนอกของเขาแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าแค่ข้างหน้าของเขาเนี่ยก็ดูหรูหราแล้วก็ดูล้ำแล้วอันนี้เฮียจัดการตกแต่งเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับผมก็คือตัวเนี้ยก็คือเป็นมีแค่สเกิร์ตหน้า
ครับ ครับ
ครับผมสเกิร์ตรอบคันนะครับผมมีสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังแล้วก็แค่กระจกมองข้างดำแดง
อ่า อ๋ออันนี้คือมีแค่ตัวสเกิร์ตคือชิ้นนี้ใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับเพราะกระจังหน้าเขาดำอยู่แล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้วกระจังหน้าเขาโอเคแล้ว
อ๋อ อันนี้คือเราไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำครับ
อ๋ออ่า
เขามาอยู่แล้วของเดิมเขาเลยครับอืม
แล้วก็ลายกระจังหน้าของเขาอะจริงๆแล้วแตกต่างกับรถรุ่นอื่นๆมากๆปกติเราจะไม่ค่อยเห็นลายที่เป็นลวดลายแบบนี้
ใช่ครับ ก็แนวคิดใหม่นะครับอันนี้
อ่าดูพลิ้วนะเฮีย
นะฮะดู
ดูพลิ้วสวยนะครับแล้วก็คันนี้เขาจริงๆเขามีกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วย
ครบครับใช่ครับ
เป็นกล้องแบบทรี ดี นะครับรอบคัน นะอย่างสีข้างๆอันนี้คือเขาเป็นอย่างนี้มาอยู่แล้วเหรอเฮีย
อ่ะของของเดิมเลยครับ
ตอนที่เปิดตัวทีแรกอ่ะหลายๆคนก็ชอบกันอยู่แล้ว
ครับใช่
นะครับพอเฮียจับใส่ตัวสเกิร์ตหน้าเข้าไปต้องบอกเลยว่ามันดูสวยขึ้น
ครับ
ทีแรกหน้าเขาจะดูตัดลงมาอย่างนี้ใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับมันดูคือมัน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 เทไปอย่างนี้
อ่า
มันตัดมันตัดเข้า
นะครับตอนนี้เฮียทำให้แบบมัน
อ่าตัดเข้า จับให้มันยื่นออก
ยืดออกมานะครับจริงๆมันจะลักษณะคล้ายๆกับมีสเกิร์ตตัวนี้ชิ้นหนึ่งแล้วก็มีลิ้นหน้า
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่นี่คือจริงๆมันเป็นชิ้นเดียวกัน
เป็นชิ้นเดียวกันครับผม
นะครับ นี่โหยเฮียออกแบบสวยมากอะ ดูเหมือนมีสองชิ้นน่ะเป็นสีขาวตัวนี้นะครับแล้วก็ชิ้นนี้เหมือนเป็นอีกชิ้นหนึ่งแต่จริงๆเป็นชิ้นเดียวกัน
คือรถ เอ็ม จี เนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่มันไม่มันไม่เหมือนญี่ปุ่นมันออกไปกึ่งยุโรปคือเขาเอายุโรปเข้ามาปรับปรุงอีกทีนึง
อ๋อนะครับ
รูปแบบเนี่ยการตกแต่งปุ๊บเนี่ยมันก็เลยต้องเป็นสไตล์แบบมีลิ้นแบบสไตล์อ่า
อืมเหมือนรถสปอร์ตยุโรป
คือมี มีกลิ่นไอ
ครับ
กลิ่นไอของพวกเบนซ์บีเอ็มอะไรของพวกปอร์เช่อะไรประมาณนี้ครับผม
อ๋อ นะครับแผงตะแกรงตรงนี้ของเราป่ะครับ
อ่าของห้างอยู่แล้วครับ
อ๋ออันนี้ของเขาของเดิม
มากับรถอยู่แล้วใช่ครับอืม
และอันนี้เราประกบเข้าไปเลย
ประกอบเข้าไปใช่ครับผมอันนี้เราจะเดินแดงน้อยลง
นะครับ อืม
ใช่ครับเพราะว่าทางยุโรปเนี่ยแดงเขาจะไม่ค่อยมีอยู่แล้ว อ่าเราจะพยายามที่จะเก็บแดงตัวรถให้ให้น้อยลงคือให้เป็นไปตามของรูปตัวรถมากกว่า
อ๋อ ครับแล้วก็ไฟหน้าไฟหน้าของเขาก็จะเป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกันมี Daytime Running Light นะครับไฟหน้าก็สวยนะ
โอ้งาม
คือ
<laughs> งาม
คือรูปทรงเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่ เอ็ม จี เนี่ยต้องบอกเลยว่าโหติดตลาดแน่นอน
โอ้ชัวร์
จริงๆตอนนี้กระแสก็แรงมาก
โอ้รถขาดนะรถขาดอยู่
นี่แล้วก็เฮียจับโหลดเปลี่ยนล้อแม็กเรียบร้อย
เรียบร้อย
นะครับตอนนี้ใส่เป็นล้อแม็กขอบสิบเก้ายางเป็นสอง
แม็กสิบเก้า
สอง ห้า สาม ห้า สิบเก้านะครับอันนี้โหลดไปกี่นิ้วเฮีย
อุ้ยเยอะอยู่นะ
นิ้วเดียวอ่ะนิ้วเดียวสอดตอนนี้ โหแล้วตอนนี้เรื่องโช้คเรื่องอะไรเขามีของเขาหรือเปล่าเฮีย
ไม่มีครับตอนนี้เป็นโช้คดัดแปลงครับ
อันนี้คือต้องแปลง
ต้องเหมือนกันครับผมเป็นโช้คดัดแปลงครับ
สุดยอด
ไม่มีขาย
เฮียคือแบบใจมากได้รถมาปุ๊บแปลงเลย
ต้องสุดครับอันนี้คันนี้ต้องต้องต้องสุดต้องแบบว่าต้องมิด
เนี่ย เออ โหมิดมากอะดูเดี๋ยวนิ้วเดียวอะ
แต่ขับได้นะขับได้ปกติ
อันนี้ติดไหมเฮียไม่ติด
ไม่ติดครับไม่ติดเลยไม่ติดเลยไม่ติดเลยครับมุดครับผม
อืม <laughs> มุดพอดี
สุด มุดพอดีเลย
นะครับแล้วก็มีหลังคาจริงเขามีสลูปอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วอย่างที่บอกสั่งงานด้วยเสียงได้
ครับผม
นะครับแล้วอันนี้เราแรปหลังคาดำ
รับหลังคาดำมา
แล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นตัวครอบกระจกมองข้าง
ครับ
นะครับจริงๆเป็น signature ของเฮียนะคือชุดแต่งเนี่ยเฮียจะมีเป็นชุดอยู่แล้วแหละแล้วแต่ว่าการออกแบบดีไซน์ให้เข้ากับรถจะเป็นยังไง
ครับใช่
นะครับ
อ่าหางปลาอีกตัวหนึ่งนั่นเองหางปลา Kevlar
อ่านี่เป็น ครีบฉลามนะครับเป็น Kevlar
ใช่เป็น Kevlar เพราะว่าข้างหลังเราเนี่ยแบบใหม่
อ่า
แบบใหม่เลยคือ หลังที่ผ่านมาในเป็นปีเนี่ยเราเริ่มทำ Kevlar เข้ามาสู่กับตัวรถคือมันเป็นแผนที่มาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
จนมาเนี่ยคือสิ่งที่ผมวาดไว้คือก็คือท่อท่อที่เป็น Kevlar
อ๋อตัวนี้เหรอเฮีย
ใช่ครับ
อ๋อก็คือจะเป็นแบบเป็นลักษณะเหมือนท่อเป็นท่อหลอก
ใช่ครับเป็นท่อหลอกครับผมอ่าก็คือจะครอบเข้าไปกับของเขาอีกทีหนึ่งเป็นคนละชิ้นเลยซึ่งจะทำเป็นลาย
นะครับ
Kevlar เข้ามา
อ่า
มันจะเพิ่มมิติให้รถมันดูแบบหรูหราขึ้น
ใช่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ดูท้ายเนี่ยถ้าปิดโลโก้นึกว่าเบนซ์
สี่คูป
เออปิดโลโก้นึกว่าเบนซ์ขึ้นมาทันทีเพราะไฟเนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็น แอล อี ดี เป็นเส้นๆเลยแล้วก็จะมีเป็นอ่าอันนี้เป็นตัวกระจายแสง
ครับ
นะครับเป็นตัวเรืองแสงด้านข้าง แล้วก็พอได้ชุดแต่งของเฮียเนี่ยก็จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็มีตัวนี้ด้วยใช่ไหมเฮีย
ครับสปอยเลอร์ท้ายครับอืม
นี่
ไม่ต้องอะไรมากครับเล็กๆเบาๆชิ้นงานใหม่หมดเลยครับชิ้นงานใหม่หมดคือรถเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่เหมือนกับไม่เหมือนรถญี่ปุ่นนะมันไม่ใช่นะคือสีที่เราทำมาคือไม่เหมือนเลยคือเนื่องจากตัวสภาพของตัวกันชนเขาเองเนี่ยค่อนข้างลูกเล่นเยอะ
โอ้โห คันนี้คือขึ้นงานใหม่หมดเลย นี่ครับ ฮะ อืม
อ่ารถเขาออกมาดีไซน์เนี่ยมันก็โอเคแล้ว
อ๋อ ครับ
ถูกไหมแต่ว่าเราเนี่ยเข้าไปแต่งเติมเนี่ยเราพยายามที่แต่งเติมให้รถมันส่งรถขึ้นให้หล่อ
อืม
ให้หล่อขึ้นไปโดยพยายามที่จะใช้ทั้งหมดเนี่ยของตัวรถที่มันมีอยู่เส้นสายทั้งหมดเนี่ยเราก็แต่งเข้าไปคือไม่ให้เยอะ
นะครับ ครับ เนาะ
เบาๆครับ
เพราะเส้นสายเขาหนักอยู่แล้วนะอย่างเงี้ยเขาจะมีเส้นมีลูกเล่นอะไรของเขาเยอะอยู่แล้ว
เยอะมากใช่ครับ
เราแค่เสริมเข้าไป
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เสริมเข้าไปแบบรับกันมากเลยนะแล้วอย่างพวกเซ็นเซอร์อะไรต่างๆนี่คือยังคงใช้งานได้เหมือนเดิม
ทำงานได้ปกติใช่ครับปกติ
นะครับตัวกล้องมองหลังอยู่ตรงนี้
ครับ
นะครับนี่โอ้โห สวยมาก fitment แบบโหสวยเป๊ะเลยนะเฮียแล้วคันนี้เขาเป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วย
ใช่ครับ
โหเดิมๆก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อมาแล้วโหราคาเท่านี้นะครับโหสุดยอดคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปเก็บตกเพราะจริงๆอ่ะเรามาถ่ายเป็น เอ็ม จี Extender
ครับผม
นะครับแล้วก็มาแอบเห็นคันนี้นะก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่เป็นสายซิ่งหรือว่าใครที่แบบว่าติดตามเรื่องของวงการรถยนต์อยู่เนี่ย
ครับ
ต้องอยากเห็นตัวนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับก็ตอนนี้ตามโชว์รูมก็เริ่มไปติดโชว์แล้ว
นะครับ ใช่
ครับผม
แล้วเห็นว่ายอดขายอ่ะดีด้วยเพราะเห็นบอกว่าทำออกมาเท่าไหร่ก็ออกหมดออกหมดเพราะยอดจองเยอะ
ครับไม่ทันเนี่ย <laughs> ไม่ทันเลยครับ
นะครับนี่
ผลิตไม่ทันแล้วตอนนี้
เนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบว่าอ่าคนกำลังให้ความสนใจ
ครับ
นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยจับต้องได้
ครับ
หกแสนแปดหมื่น
ครับ
เก้าพัน
ครับ
นะครับถูกมากในตัวท็อปนะเป็นดิสเบรกสี่ล้อเครื่องพันห้า
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ระบบต่างๆทุกอย่างแบบครบครันหมดเลยนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืมลองไปที่โชว์รูม เอ็ม จี ก็ได้ไปลองขับลองใช้ดูก่อนนะครับว่ายังไงแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงสำหรับใครที่อยากจะติดตามตัวชุดแต่งของเฮียเฮียตอนนี้สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ใช่ครับ ครับ ครับผม ครับ ก็คือที่ Facebook S-Sporty YouTube S-Sporty ครับผมฝากไว้เรื่องหนึ่งคือรถเก๋งเนี่ยเราใช้พื้นฐานการทำงานพวกกระบะเหมือนกัน
ครับ นะครับ ฮะ
เรามีแค่มาตรฐานเดียวเท่านั้น
อ๋อ ครับ
มาตรฐานที่ญี่ปุ่นยอมรับใช้มาตรฐานเดียวกันหมดคือเราไม่มีคำว่าเลือกว่าไอ้นั่นยี่ห้อนี้ไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นี่ไม่มีเรามาตรฐานในการทำงานของโรงงานเราคือแค่แบบเดียว
อ่า นะครับ
คือจะเป็นรูปแบบไหนก็อันนั้นคือเป็นอีกเรื่องหนึ่งยี่ห้อไหนอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเป็นเรื่องแต่พื้นฐานการทำงานของเรื่องของแผ่น
อ่า ครับ
การโป๊การทำสี
อ่า
การทุกอย่างเนี่ยคือจะใช้พื้นฐานเดียวกันหมด
ก็คือมาตรฐานความแข็งแรง
ครับ
เรื่องของมาตรฐานของสีนะครับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ทั่วโลกยอมรับ
ครับ ครับใช่
นะครับต้องบอกเลยว่าเรามาตรฐานเดียวกันหมดทุกชิ้นนะครับโอเคนะก็น่าดีใจมากๆนะครับที่ประเทศไทยนะเราได้มีชุดแต่งได้มีโรงงานแล้วก็ได้มีแบบว่าของที่คนไทยเนี่ยควรที่จะภูมิใจ
เวกันหมด ทุกชิ้นใช่ครับอืม ครับผม
นะครับโอเคก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่อยากที่จะหาชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะครับก็สามารถเข้ามาที่ S-Sporty ได้เลยนะครับมีหมดทั้งกระบะทั้งเก๋งนะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้กำลังทยอยที่จะทำให้ครบทุกรุ่นในประเทศไทย <laughs> อีกไม่นานนะครับโอเคก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณเฮียมากครับผม
ใช่ครับ
นะครับก็สำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ